สวัสดีครับผมเต้จากช่องพลังใจดูดวงครับคลิปนี้เป็นคลิปดูดวงประจำราศีนะครับของชาวราศีมังกรนะครับในเดือนตุลาคมปี 2568 นะครับชาวราศีมังกรนะในเดือนนี้นะครับดวงของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมจะดูในรูปแบบจักรราศีนะครับทั้งหมด 12 ใบด้วยกันนะให้ทุกคนชาวราศีมังกรได้ตั้งจิตตั้งสมาธิไปพร้อมๆกับการสับไพ่นะครับ ตำแหน่งแรกนะครับตำแหน่งตนุไพ่ขึ้นเป็น3ถ้วย ตำแหน่งที่2นะครับ ตำแหน่งกระดุมพระไพ่ขึ้นเป็นเทมเพอเรน ตำแหน่งที่3นะครับตำแหน่งซาชะไพ่ขึ้นเป็นราชาถือไม้ ตำแหน่งที่4นะครับตำแหน่งบรรทุไพ่ขึ้นเป็น1ดาบ ตำแหน่งที่5นะครับตำแหน่งปุตตะไพ่ขึ้นเป็น10ดาบ ตำแหน่งที่6นะครับตำแหน่งอริไพ่ขึ้นเป็นอัศวินถือเหรียญ ตำแหน่งที่7นะครับตำแหน่งปัตตนิไพ่ขึ้นเป็น The Star ตำแหน่งที่8นะครับตำแหน่งมรณะไพ่ขึ้นเป็น6ไม้ ตำแหน่งที่9นะครับตำแหน่งสุภะไพ่ขึ้นเป็น Wheel of Fortune ตำแหน่งที่10นะครับตำแหน่งกัมมะไพ่ขึ้นเป็น8ดาบ ตำแหน่งที่11นะครับตำแหน่งลาภะไพ่ขึ้นเป็นอัศวินถือดาบ ตำแหน่งที่12นะครับตำแหน่งวินาศไพ่ขึ้นเป็น8ไม้ ในเดือนตุลาคมนะครับชาวราศีมังกรนะตัวต้นเนี่ยไพ่ขึ้นเป็น3ถ้วยนะครับพลังงาน3ถ้วยนะบ่งบอกในเรื่องของการติดต่อการสื่อสารนะการเฉลิมฉลองนะครับ ในเรื่องตัวตนในช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณอยากที่จะเฉลิมฉลองอยากที่จะสร้างตัวตนนะเป็นที่ยอมรับนะครับกับคนรอบข้างอยากสนุกสนานกับคนที่คุณแคร์คนที่คุณรักคนที่คุณอยากจะมีสร้างความสุขซึ่งพลังงานตรงนี้มันเป็นพลังงานของการที่มันมีความต้องการเข้ามาเต็มไปหมดเลยนะครับซึ่งในตำแหน่งของสุภะเนี่ย นะไพ่ขึ้นเป็น Wheel of Fortune นะมันคือการเปลี่ยนแปลงนะคุณมีความสุขกับการที่ได้รับ การยอมรับแล้วก็มีความสุขกับการได้เปลี่ยนแปลงทำอะไรใหม่ๆมีการวางแผนอะไรไว้หรือเปล่านะที่จะทำอะไรสักอย่างกับผู้คนเพื่อนๆคนรอบข้างนะคุณจะมีความสุขมากเมื่อคนรอบข้างเนี่ย ให้การสนับสนุนตัวคุณและสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆประสบการณ์ใหม่ๆเรื่องราวใหม่ๆความสุขใหม่ๆมันเป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นมันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกแบบ มันไม่ได้แบบซ้ำซากจำเจนะกับการทำอะไรใหม่ๆเนี่ยแล้วมันทำให้คุณรู้สึกมีหวังด้วยแต่ไพ่ขึ้น The Star ทำให้คุณรู้สึกมีหวังกับสิ่งใหม่ๆตรงนี้นะครับแล้วมันทำให้ อะไรก็ตามที่มันผ่านมา ในอดีตเนี่ย มันเหมือนพอได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆแล้วอะ มันก็รู้สึกว่าคุณไม่ได้จมปักกับอดีตไปด้วยซ้ำไปนะกับการหาความสุขแบบนี้ด้วยเช่นกันนะครับ ในเรื่องของคนรอบข้างเป็นอย่างไรนะครับในตำแหน่งของสหัชชะเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นราชาถือไม้นะครับ คนรอบข้างนะคือถามคนรอบข้างเนี่ยมีการสนับสนุนช่วยเหลือนะรวมไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะครับดังนั้นคุณคิดจะทำอะไรก็ตามเนี่ยคุณอยู่ในสังคมที่ดีมีการเกื้อหนุนเกื้อกูลกันแต่ก็อยู่ที่การปรับตัวเข้าหาหรือการเข้าหาคนผู้อื่นบ้างนะครับ เพื่อที่จะอะไรเพื่อที่จะเนี่ยแหละมันจะได้เข้าใจและพูดคุยกันมากขึ้นนะเวลาจะทำอะไรก็ตามถ้าคุณไม่คุยก่อนมันก็เหมือนคุณนิ่งเฉยไม่สนใจคนรอบข้างมากกว่าเนี่ยมันอยู่ขึ้นอยู่ที่ว่าตัวคุณเนี่ยจะสนับสนุนหรือว่าไปช่วยเหลือคนอื่นหรือใครสักคนบ้างไหมนะเพื่อที่จะสานสัมพันธ์สร้างพลังงานดีๆกับคนรอบข้างด้วยนะครับในตำแหน่งของอุปสรรคนะไพ่ขึ้นเป็น8ไม้นะครับอุปสรรคมันมากับความ เจออะไรหลายๆอย่างเข้ามาเยอะมากเกินไปไพ่ขึ้นมาที่ร่วงหล่นลงมาบางทีมันรับมือไม่ทันนะบางทีมันทำให้คุณรู้สึกแบบมันตื่นตระหนกมันกลัวกังวลนะกับสิ่งที่เกิดขึ้นบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันก็ต้องระวังเรื่องอารมณ์เนี่ยไพ่ขึ้นอัศวินถือดาบด้วยอารมณ์ร้อนใจร้อนจนเกินไปมันทำให้เกิดความผิดพลาดความผิดพลาดในเรื่องของเอกสารก็ดีเรื่องของการทำแล้วไม่ได้คิดคิดแล้ว ก็มักไม่ได้ทำเพราะกลัวกังวลไปหมดมันมาจากอารมณ์ความรู้สึกตัวคุณด้วยอันนี้เป็นอุปสรรคทั้งเรื่องงานทั้งเรื่องเงินทั้งเรื่องชีวิตในห่วงช่วงนี้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเรื่องของความรักกันบ้างดีกว่านะครับสำหรับคนโสดเป็นอย่างไรนะ คนโสดเนี่ยในช่วงนี้เป็นช่วงของการที่มันเหมือนหาความรื่นเริงนะตัวตนคุณไปก็เป็น3ถ้วยมันหาความรื่นเริงหาความสุขสนานให้กับตัวเองแต่พอตำแหน่งของปุตตะรักครั้งใหม่เนี่ยไพ่ขึ้นเป็น10ดาบมันเหมือนเจ็บช้ำน้ำใจมาเยอะนะในเรื่องของรักเก่าๆเรื่องรักเดิมๆที่มันปักแทงหัวใจมันพยายามจะทำความนิ่งเฉยและมีความคาดหวังไพ่ขึ้นปัตตานีขึ้นเป็นเดอะสตาร์คุณมีความหวังที่จะมีใครสักคนที่จะมาเปลี่ยนแปลงให้จิตใจตัวคุณดีขึ้นดังนั้นเปอร์เซ็นต์นะครับมีเกณฑ์พบรักอยู่ที่ 50% นะในช่วงนี้มันเป็นเหมือนช่วงที่หาความสุขอย่างอื่นไปเลยไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะกับเรื่องของความรักมันเป็นการหา ทำการบริหารจิตใจให้จิตใจดีขึ้นนะถึงแม้ว่าในช่วงนี้มันยังไม่ได้ดั่งใจแต่เป็นการให้พลังใจตัวเองดีกว่านะ มาดูเรื่องของคนมีคู่กันบ้างดีกว่านะ คนมีคู่เนี่ยเจ้าชะตาเนี่ยไปขึ้นในเรื่องของการประคับประคองใจตัวเองในเรื่องของ3ถ้วยเนี่ยตัวตนเนี่ยไปขึ้นในเรื่องของการที่มันอยากจะสร้างความสุขในความรักให้มีความรื่นเริงมีความสุขมันเหมือนเป็นการที่คุณพยายามจะสร้างเสียงหัวเราะพยายามจะชวนไปนู่นไปนี่ไปนั่นพยายามจะสานสัมพันธ์ที่ดีแต่มันก็ยังมีความกังวลใจนะไพ่ขึ้น10ดาบยังมีความกังวลใจอยู่ที่มันเหมือนยังดูแลคู่ของคุณไม่ได้ดีแบบเต็มร้อยมันเหมือนไม่ค่อยมีเวลาให้กันหรือเปล่าในช่วงนี้เพราะตัวคู่ของคุณเนี่ยไพ่ขึ้นปัตตานีไพ่ขึ้นเป็นเดอะสตาร์เขามีความหวังบางอย่างที่ ถ้าไปคุ้นคู่แบบเนี้ยมันมีความที่เขาก็อยากจะ มีวิวา ถ้าใครยังไม่แต่งงานอยากจะมีวิวาหรือใครมีวิวาแล้วมันก็เหมือนกับการที่เขาอยากจะได้อะไรใหม่ๆสิ่งใหม่ๆความมั่นคงในชีวิตความมั่นคงในความรักมันเป็นเหมือนการที่ต่างฝ่ายต่างมันเหมือนมีความคาดหวังบางสิ่งบางอย่างของซึ่งกันและกันแต่สิ่งนี้มันไม่ใช่สิ่งที่มันผิดหรือสิ่งที่มันเกิดการทะเลาะนะแต่มันเกิดการ มีความคาดหวังและถ้ามันได้ตามหวังเนี่ยมันจะแฮปปี้มากๆมันจะรู้สึกดีมากๆมันเหมือนมันอยู่แบบทำให้ความรักมันมีอะไรให้มันมีความตื่นเต้นมีความสุขมากขึ้นไม่ใช่แบบว่า ตื่นเช้ามาไปทำงานแยกกันเจอกลับมาเล่นโทรศัพท์นอนมันไม่อยากแบบชีวิตวนลูปแบบเนี้ยมันอยากมีอะไรที่มันตื่นเต้นมากขึ้นนะความรักของเป็นคู่เนี่ยในช่วงเนี้ยมีเกณฑ์ความรักหวานชื่นอยู่ที่ 60% คือจริงๆความรักมีความหวานชื่นนะแต่มันเหมือนว่าไอ้ความหวานชื่นเนี่ยมันน้ำตาลมันเริ่มหมดแล้ว <laughs> มันต้องมันเติมน้ำตาลหน่อยนะเพื่อที่จะให้ความรักมีความหวานชื่นมากขึ้นมาดูเรื่องของการงานกันบ้างดีกว่านะการงานสำหรับคนที่กำลังหางานเป็นอย่างไรนะครับในเรื่องคนหางานในตำแหน่งของกัมมะเนี่ยไพ่ขึ้นเป็น8ดาบนะในช่วงนี้มันเป็นเหมือนกันที่มันเหมือนพยายามนะพยายามจะหา โอกาสนะพยายามจะฝ่าฟันนะสิ่งสำคัญที่8ดาบเนี่ยไพ่ขึ้นเป็น ปากเห็นไหมปิดตาปิดตัวแล้วก็มีดาบเต็มไปหมดมันเหมือนหาทางออกไม่ได้เนาะแต่การจะแก้ไขมันด้วยวาจานะการใช้คำพูดการไปสัมภาษณ์การใช้วาจาที่ดีการใช้วาจาที่สุภาพการใช้วาจาที่มีหางเสียงมันจะช่วยให้โอกาสเหล่านั้นที่คุณจะไปเนี่ยมันเสริมสร้างหรือการที่คุณจะได้งานมันมาเพราะปากมาเพราะการใช้คำพูดนี่แหละนะมันจะช่วยทำให้สำเร็จได้ดีได้เร็วมากขึ้นรวมไปถึงนะครับในตำแหน่งของสหชะเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นราชาถือไม้ราชาเนี่ยอยากให้มองเลยว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่การใช้ปากกับผู้หลักผู้ใหญ่การใช้ปากกับคนรอบข้างนะมันจะช่วยทำให้ได้รับโอกาสหรือการได้ถามไถ่การได้คำปรึกษาจากเพื่อนๆคนรอบข้างกับผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งญาติพี่น้องต่างๆเนี่ย มันช่วยนะช่วยทำให้คุณมองเห็นช่องทางมากขึ้นหรือคุณไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ยก็เปิดปากถามคนอื่นบ้างมันจะได้พัฒนาตัวเองให้มันมีศักยภาพให้มีความสำเร็จที่เกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับและเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของมีเกณฑ์ได้งานเนี่ยอยู่ที่ 50% นะในช่วงนี้มันเป็นช่วงของการที่มันต้องขยันขันแข็งเพิ่มขึ้นนะสร้างโอกาสให้เพิ่มขึ้นมันจะได้สำเร็จในทิศทางที่ดีได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูสำหรับคนที่มีงานกันบ้างดีกว่านะเราจะดูทั้งคนทำงานประจำนะคนทำธุรกิจส่วนตัวฟรีแลนซ์นะครับจะเป็นอย่างไรนะ ในเรื่องของเดือนนี้นะคนที่ทำงานของชาวราศีมังกรเนี่ยคือไพ่ขึ้น8ดาบนะ8ดาบเนี่ยแล้วก็ขึ้นเป็น10ดาบเข้ามาด้วยแล้วขึ้นเป็นเรื่องความใจร้อนด้วย คือในช่วงนี้ระวัง หนึ่งคือเรื่องของปากระวังเรื่องของการกระทำปากแล้วไปกระทบใจคนกระทบใจคนรอบข้างกระทบใจหัวหน้างานกระทบใจคนนู้นคนนี้เนี่ยบางทีปากไวไปหน่อยต้องระวังเรื่องความปากไวไปหน่อยและไอ้ความปากไวมันวงเล็บพาซวย <laughs> คือมันต้องระวังจริงๆคือมันบางทีคุณไม่ได้ตั้งใจหรอกนะกับคนที่ทำงานกับเพื่อนคนรอบข้างอะไรอย่างเนี้ยมันก็ค่อนข้างส่งผลนะกับบางทีพูดไปไม่คิดมันก็เลยทำให้มันเกิดเหตุเกิดภัยเกิดการเปลี่ยนแปลงหากคุณระวังปากแล้วไปพูดในสิ่งที่ดีเนี่ยมันก็พลิกฝ่ามือนะกลับร้ายกลายเป็นดีได้เลยนะมันเกิดในสิ่งที่ดีได้นั้นในเรื่องของงานในช่วงนี้มันเป็นช่วงที่คุณต้องระวังเนื้อระวังตัวนะซึ่งจริงๆแล้วคนรอบข้างของคุณเนี่ยถามว่าดีไหมดีมากต้องบอกอย่างนี้มันดีมากนะดีมากเลยแต่ว่ามันจะพาเสียเพราะปากคุณนี่แหละจริงๆคนแบบเอ้ยฉันอยากช่วยเธอเลยแต่อยู่วันนี้คุณพูดไม่ดีเอาซะเลยอย่างเงี้ยไม่ช่วยดีกว่าเว้ย มันจึงต้อง พูดดีไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะกลับกลายที่คนจะช่วยคุณแล้วคนจะมาช่วยปรับเปลี่ยนมาช่วยพัฒนางานของตัวคุณหรือลูกน้องเนี่ยบางทีเขาก็มีใจอยากทำงานให้คุณนะแต่คุณไปด่าเขาเสียอะไรเงี้ยโอ้ มันจะเกิดปัญหาเหมือนกันนะเรื่องธุรกิจในช่วงนี้ก็อยากให้มันเหมือน สามัคคีสร้างสรรค์สร้างพลังงานที่ดีในเรื่องของการทำงานต่างๆลูกน้องก็รักษาน้ำใจเขาด้วยนะหุ้นส่วนก็รักษาน้ำใจเขาด้วยนะผู้หลักผู้ใหญ่ต่างๆอย่าคิดว่าคุณเนี่ยเก่งกล้าคนเดียวไม่ได้ทุกๆอย่างมันก็ต้องใช้การพึ่งพาพึ่งอาศัยกันนั้นการสำรวจระวังการกระทำงานกับใครเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่สำคัญด้วยเช่นกันนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของ งานเติบโตเนี่ยอยู่ที่ 60% จริงๆงานเติบโตนะแม้แต่ปัญหาเยอะแต่ก็จัดการได้แต่จัดการได้ด้วยอะไรด้วยปากด้วยวาจาวาทศิลป์จะนำชัยให้กับตัวคุณนะครับ มาดูเรื่องของการเงินดีกว่านะการเงินนะครับในเรื่องของเงินในเดือนนี้นะในตำแหน่งของกดุมภะนะ ไพ่ขึ้นเป็น Temperance นะไพ่ขึ้นการประคับประคองนะก็ Temperance เนี่ยประคับประคองดีนะไม่ได้แบบเป็นการประคองที่มันมีเงินรั่วไหลแต่เป็นการประคองที่สามารถประคับประคองเงินไปได้นะแต่ดูองค์ประกอบไพ่ที่เป็นอย่างไรองค์ประกอบไพ่เนี่ยมันก็มีเรื่องรายจ่ายออกไปเยอะเหมือนกันนะแต่ก็ประคองได้ไอ้รายจ่ายตรงนี้มันมาทั้งอะไรเนี่ยมันมาทั้งการไปเฉลิมฉลองไงมาตัวตนอยากไปเที่ยวอยากไปนู่นไปนี่ไปนั่นมันอยากจะผ่อนคลายตัวเองจะแย่อยากไปใช้เงินนะ หาเงินก็อยากใช้เงินนะเนาะแต่ก็ต้องใช้เงินอย่างถูกวิธีต้องใช้เงินที่มันไม่ฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยจนเกินไปมันอยากแบบมันเป็นการที่อย่าเอาแบบเทน้ำเทท่าอย่างเดียว นะมันก็ต้อง ตัดน้ำที่มันฟุ่มเฟือยไปด้วยเอาเท่าที่ มันใช้ได้เท่าที่ไม่ลำบากตัวเองจะดีที่สุดนะครับนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของเกณฑ์เงินไม่ขาดมือเนี่ยอยู่ที่ 60% นะในเรื่องของเงินเนี่ยควบคุมได้แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะต้องใช้จ่ายเยอะเดี๋ยวมันจะกลับกลายเป็นเงินไม่ขาดมือมากยิ่งขึ้นในอนาคตนะครับ มาดูสำหรับในเรื่องของโชคลาภ โชคลาภเป็นอย่างไรนะโชคลาภเป็นตำแหน่งของลาภะไปขึ้นเป็นอะไรไปขึ้นเป็นอัศวินถือดาบโอ้โหนะลุยไปข้างหน้านะคือโชคลาภช่วงนี้นะมันดูองค์ประกอบไพ่สิ8 10 ดาบโชคลาภช่วงนี้ระวังนะคือถ้าเป็นเรื่องของหวยเนี่ยโอ้โห ย่อยยับ <laughs> ย่อยยับวอดวายนะหายนะนะ คือ มันเป็นหายนะย่อยยับวอดวายไปหมดนะมันก็ต้องระวังนะเรื่องของหวยเรื่องของตัวเลขเนี่ยช่วงนี้อย่าสุ่มเสี่ยงจนเกินไปนะเอาแบบพอเหมาะพอควรอย่ามันจะเสียเงินไปกับเรื่องไม่เป็นเรื่องนะดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของมีเกณฑ์ได้รับเงินก้อนอยู่ที่ 50% นะมันเป็นเรื่องของ หวยเรื่องตัวเลขเรื่องโชคในช่วงนี้มันไม่ได้แบบโดดเด่นขนาดนั้นเราไปเอาเวลาไปทำมาหากินดีกว่าเนอะจะได้ไม่เสียเงินจนเกินไปนะครับในเรื่องของสุขภาพเป็นอย่างไร สุขภาพช่วงนี้ระวังเรื่องของอาหารการกินนะคือตัวตนตัวคุณในไพ่ขึ้นถ้วยมามีการเฉลิมฉลองเนี่ยมีไปกินเลี้ยงกินปาร์ตี้กินหมูกระทะกินไอดึกดึกดื่นดื่นด้วยเนี่ยร่างกายมันย่อยไม่ค่อยดีนะรวมไปถึงกิน แบบไม่เป็นเวลาโรคกระเพาะก็ตามหานะระวังเรื่องของการกินด้วยรวมไปถึงเรื่องอะไรอีกนะรวมไปถึงเรื่องเกี่ยวกับสายตา เรื่องของการมองเห็นนะเรื่องเกี่ยวกับการที่มันเหมือนเป็นต้อเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นนะบางทีคนขับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะบางทีลมผ่านตาเนี่ยก็เป็นต้อลมได้ก็ต้องระวังให้ดีเหมือนกันช่วงนี้ก็ต้อง ดูแลเอาใจใส่ร่างกายตัวเองนิดนึงนะออกกำลังกายเยอะทานอาหารมีประโยชน์ก็จะทำให้ร่างกายของตัวคุณเนี่ยสุขภาพแข็งแรงนะครับมาดูเรื่องของการสรุปดีกว่ามาดูเรื่องของสรุปนะในเดือนตุลาคมนี้ชาวราศีมังกรนะครับ เป็นอย่างไรบ้างจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกบ้างและไพ่จะว่าอย่างไรบ้างนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นพระอินทร์ ไพ่ขึ้นเป็นพญาครุฑโอ้โหนะ ไพ่ขึ้นเป็นอินทร์ไพ่ขึ้นพญาครุฑนะต้องบอกนี้ว่าในช่วงนี้นะครับถ้าหากใครนะครับจะไปสมัครงานเกี่ยวกับข้าราชการให้คุณไปขอพรกับองค์พญาครุฑให้ท่านหนุนนำส่งเสริมช่วยเหลือให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จนะอันนี้ขอบอกเป็นอันดับแรกก่อนเลยนะแล้วไพ่ขึ้นเป็นพระอินทร์เนี่ยนะคือบ่งบอกในเรื่องของการ ใช้คำพูดนะการรับฟังนะการเจรจาการสื่อสารจะเป็นจุดที่สำคัญที่ทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จนะสมหวังในทุกๆเรื่องและระวังเรื่องของปากเรื่องความพูดไม่ว่าจะพูดกับใครก็ตามไม่ว่าเขาจะเป็นใครอย่าพูดเหน็บแนมอย่าพูดที่มันทำร้ายจิตใจซึ่งกันและกันมันทำให้มันเกิด ปัญหาในอนาคตได้ไม่ว่าใครก็ตามคนที่คุณรักคนในครอบครัวคนที่ทำงานระวังเรื่องคำพูดและมันจะเป็นผลพวงนะอกเราไม่รู้หรอกว่าวันหนึ่งเราอาจจะต้องพึ่งเขาก็ได้ถ้าหากคุณไปทำร้ายจิตใจเขานะวันหนึ่งเขาอาจจะเป็นหัวหน้าคุณก็ได้วันหนึ่งเขาอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานคุณก็ได้วันหนึ่งเขาอาจจะต้องคุณต้องพึ่งเขาก็ได้หากมันเหมือนหักน้ำใจกันไปแล้วเนี่ยมันก็เกิดภัยในอนาคตได้ด้วยอันนี้ก็ต้องระมัดระวังให้ดีนะครับ ดูต่อมานะครับไพ่ขึ้นเป็นพระวิษณุไพ่ขึ้นในเรื่องของการ สร้างนะการรักษานะสร้างรักษาเนี่ยคือมันรักษาในสิ่งที่มีอยู่แล้วรักษาการกระทำถูกคุณให้ดีขึ้นสำรวมระวังทางกายวาจาใจนะรวมไปถึงงานที่ทำสิ่งที่ทำหรือสิ่งที่อยากจะทำเนี่ยทำให้เต็มที่นะรักษาความดีของตัวคุณเอาไว้รักษาการกระทำของตัวคุณเอาไว้และพัฒนาให้ดีขึ้นทั้งรวมคือการพัฒนาให้มันเกิดความงอกงามเกิดความสำเร็จที่ดีนะเมื่อคุณไปไหว้พระวิษณุนะครับที่วัดแขกสีลมก็ได้นะหรือคุณไปไหว้วัดเทพมนเทียนหรือแถววัดเทพมนเทียนเนี่ยได้นะหรือคุณไปไหว้นะครับพระวิษณุเนี่ยหรือพระนารายณ์นะที่เทวไรวิษณุนะเสาชิงช้านะให้ท่านปกปักรักษาให้ท่านหนุนนำช่วยเหลือตัวคุณให้คุณประสบความสำเร็จนะคิดสิ่งไหนก็สมความปรารถนาในทุกเรื่องทุกอย่างได้ด้วยเช่นกันนะอย่าลืมนี่ไหว้พญาครุฑด้วยที่ตรอกครุฑนะครับดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจนะครับ